สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงของเออ ชาวราศีตุลค่ะ เราจะมาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ ในทั้งสามสถานะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่ คนคบคนคุย หรือว่าคนโสดนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับสมาชิกที่ฟังกันเป็นประจำนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามานะคะ เพิ่งเจอคลิปอาจารย์แพทด้วยนะคะ ถ้าเราจะจูนพลังงานกันติดก็ฝากกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ channel ของอาจารย์แพทด้วยนะคะ โอเคค่ะนะคะ การดูแบบนี้เป็น general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง ถ้าได้อะไรไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะคะ ทิ้งมันไว้ตรงนี้กันแล้วกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นลักษณะดวงของคุณเลยตรงๆเลยก็ขอให้คุณแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ซึ่งอาจารย์แพทจะทิ้งไว้ให้ตรง description นะคะ ก็เข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาจองคิวดูดวงได้นะคะ สำหรับการแบ่งวันที่นะคะ ก็จะมีแบ่งไว้ให้ตรง description นั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ลัคนาราศีตุลก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ เรามาดูนะคะ ความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ใบแรกออกมาเป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะ และตามมาด้วยไพ่ห้าเหรียญนะคะ Five Pentacle นะคะ และตามมาด้วยหนึ่งดาบค่ะ พลังงานโชว์ออกมาว่านะคะ คุณไม่ค่อยพอใจกับสถานการณ์ความรักณปัจจุบันนะคะ อืม คุณอยากได้ ใครคนเดิมของคุณ คนเก่าของคุณกลับมาซะเหลือเกินนะคะ พลังงานมันโชว์ออกมาว่าคุณขาดแคลนความรักนะคะ ความรักที่คุณได้มาณปัจจุบันมันไม่ได้ถูกเติมเต็มสักเท่าไหร่นะคะ คุณพยายามเรียกร้องขอ พยายามที่อยากจะให้เขาหันกลับมามอง ให้ให้เขาหันกลับมาดูแลเอาใจใส่คุณบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณอยากได้คนรักคนเดิม คนรักที่เคย ว่าง่ายพูดคำไหนก็อืมคล้อยตามคุณนะเออเป็นคนรักที่คอยดูแลเอาอกเอาใจหรือมีการพูดคุยกระจุกกระจิกกันตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณอยากได้คนรักคนเก่ากลับมา ซึ่งสถานการณ์มันโชว์มาว่า คุณก็พยายามนะ พยายามหลากหลายแล้ว แต่ว่ามันก็เจอแต่ความนิ่งเงียบ หรือความรู้สึกที่มันยังจูนเข้ากันแบบแบบคู่รัก คู่รักแบบโรแมนติกหวานใสแบบแบบเก่าๆก่อนๆไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ คุณก็เลยอยู่ในสภาวะแห่งการ อยู่ในทางเลือกเว้ยคุณจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์อันนี้นะคะอ่ะเรามาดูซิพลังงานของใครคนนั้นเป็นเช่นไรนะคะ คู่ของชาวราศีตุลนะคะ ที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึกหวั่นไหวเกิดความรู้สึก เรียกร้องนะคะ ความรัก ดูพลังงานของเขาก่อนซิว่าใจเขาอยู่ที่อะไรและใจเขาไปโฟกัสกับอะไร นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ โอเค ไพ่ใบแรกมาเป็น High Priestess ค่ะ เขาน่าจะมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นคุณก็ได้นะ อืม มีอะไรที่มันไม่ค่อยที่จะแบบพูดกันแบบตรงไปตรงมานะคะ ในสภาวะการเนี่ยมันโชว์ออกมาว่าเขาอยู่ใน ช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตด้วย นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ที่มีกับคุณเนี่ย เขามีความรู้สึกว่า มีความรู้สึก ที่มัน ที่มันเจ็บปวดซ่อนอยู่ อาจารย์แพทย์ไม่มั่นใจว่าไอ้ความเจ็บปวดที่มันเจอเนี่ยสถานการณ์แบบเนี้ย มันเกิดขึ้นจากอะไร เพราะว่าในความรู้สึกของเขาเนี่ยมันยังเป็นความรู้สึกที่เขาคาดหวังในเรื่องของการอยากมีเวลาส่วนตัว อยากจะมีเอ่ออยากจะมี ช่องว่างให้กับตัวเองได้ทำนู่นทำนี่บ้างนะคะ เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ปกปิดซ่อนเร้นคุณ แล้วก็ไม่ได้บอกคุณอย่างตรงไปตรงมานะคะ ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเป็นไพ่ใบสุดท้าย มันก็เลยเกิดทำให้คุณ มีความรู้สึกที่เจอกับความรักที่มันไม่ค่อยเติมเต็มสักเท่าไหร่สี่ถ้วยมันเข้ามานะคะ ใครคนนั้นของคุณน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ปกปิดซ่อนเร้นคุณนั่นแหละ แล้วเป็นอะไรที่เขาบอกคุณไม่ได้ แล้วก็บอกกับใครไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วมันอยู่ในสภาวะที่เขาจะต้องคิดต้องเคลียร์ต้องตัดสินใจนะคะ ต้องตัดสินใจ เพราะมันมีอะไรบางอย่างที่มันปกปิดซ่อนเร้นคุณอยู่ และเขาก็อยากจะได้เวลาส่วนตัวเพื่อที่เขาจะได้ทำอะไรได้อย่าง คล่องตัวมากยิ่งขึ้น สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันอยู่ในสภาวะแห่งความรู้สึกที่มันอึดอัดนะเต็มไปด้วยความอึดอัด เต็มไปด้วยความรู้สึกที่มันเหมือนกับเป็นขมุกขมัว ไม่ได้ไม่ได้แบบตรงไปตรงมา ไม่ได้มีอะไรที่แบบใสกระจ่างสว่างในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ พลังงานโชว์ออกมาแบบนี้นะคะเอามาดูซิว่าในอนาคต ในเดือนกรกฎาคมนี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันจะปรับเปลี่ยนได้ไหมในเมื่อต่างคนต่างก็มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เรียกร้องไม่เท่ากันนะคะ คุณก็อยากจะเรียกร้องคนรักคนเดิมที่คอยเอาอกเอาใจคอยดูแล take care คุณกลับมา แต่ดูเหมือนเขาก็น่าจะมีอะไรปกปิดคุณนั่นแหละ ถึงทำอะไรแบบว่าไม่ค่อยตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่ และอยากจะมีเวลาส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ไม่มีเวลาส่วนรวมอะไรประมาณนั้น ไพ่มาเป็นห้าเหรียญนะคะ และตามมาด้วย Hermit ค่ะ อืม หนึ่งดาบค่ะ The Magician และสุดท้ายเป็น Knave of Pentacles ก็คือไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเองนะคะอ่ะมองณตรงนี้นะคะเขาก็พอจะสังเกตคุณได้แหละว่าคุณน่าจะเกิดอารมณ์และเกิดความรู้สึกที่แบบว่าขาดแคลนหรือเรียกร้องเรียกร้องความเห็นใจเรียกร้องความต้องการที่การเอาใจใส่จากใครคนนั้นจากเขาของคุณนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกที่มันเป็นลักษณะของความวาบไหวแบบคนรักเนี่ยมันลดน้อยลงไปเยอะอาจารย์แพทย์มองว่าความรู้สึกในใจของคุณทั้งคู่เนี่ยมันเป็นลักษณะของ ความเป็นผู้ใหญ่การมีเหตุผลหรือการคุยอะไรแบบว่า มีที่มาที่ไปนะไม่ใช่แบบว่า เหมือนคู่รักหวานใสที่แบบว่าจะเอาแต่อารมณ์ไม่คุยกันแบบ ไม่ไม่ได้คุยกันแบบว่าใช้เหตุผลคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะอ่าทีนี้มาดูแล้วความสัมพันธ์นะตรงนี้อ่ะมันน่าที่จะมี ใครสักคนหนึ่งแหละยื่นคำขาดหรือขอความชัดเจนในความสัมพันธ์ว่าเอ้ยจะเอายังไงจะมีอะไรจะปกปิดจะซ่อนเร้นอะไรก็บอกมาสารภาพมาตรงๆอะไรประมาณนี้มันต้องมีต้องมีคุณนั่นแหละเป็นตัวกระตุ้นเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ย ระลึกได้ว่าณตอนนี้เราเป็นครอบเป็นครัวกันอยู่มีอะไรก็ควรที่จะปรึกษากันอย่างตรงไปตรงมาอย่ามีอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นและอย่าทำพฤติกรรมอะไรให้มันดูมีความรู้สึกเหมือนกับมีความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนทำให้คุณต้องระแวงทำให้คุณต้องสงสัยถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงๆให้เขาเปิดเผยมาให้หมดแล้วก็อันไหนที่คุณไม่พอใจไม่ชอบให้เขาทำก็ขอให้คุณพูดกับเขาตรงไปตรงมานะคะแล้วความรู้สึกในใจมันจะกลับมาดีขึ้นแล้วมันจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเมื่อเขาเริ่มรู้ตัวและปรับความเข้าใจระหว่างคุณและเขานะคะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันมีเข้ามาปกปิดซ่อนเร้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่อง มีบุคคลที่สามเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยปกปิดซ่อนเร้น ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไอ้การปกปิดเขามันมีหลายเคสหลายกรณีนะคะในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของสภาวะการงานก็ได้นะคะที่มันมีบางอย่างที่อาจจะยังไม่อยากให้คุณรู้เยอะนะคะหรือการที่แบบว่าไปคอนแทคกับกลุ่มคนกลุ่มคนนึงซึ่งมันอาจจะเป็นงานที่ยังไม่ไม่อยากจะเปิดเผยให้รู้เยอะก็ได้นะคะเขาก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยากจะขอใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณก็ต้อง ระหว่างคุณสองคนก็ต้องคุยกันต้องเคลียร์กันต้องเคลียร์กันนะคะเคลียร์กันใช้ความเด็ดขาดตัดสินใจแล้วทุกอย่างมันก็จะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มคลี่คลายไปนะคะแล้วก็ความสุขก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะเรามาดูซิสิ่งที่ใครคนนั้นอยากจะบอกคุณนะคะถ้าเขาพูดออกมาเป็นประโยคได้เขาจะบอกอะไรกับคุณคุณชาวราศีตุลบ้างนะคะคนรักของคุณจะพูดว่าอะไร ฉันก็อยากจะมีเวลาอยู่กับคุณมากกว่านี้นะ I want more time with you อืมนะคะ บางครั้งเราก็มีชีวิตอยู่ได้ด้วยการลืม เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเรื่องอะไรที่มันไม่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ก็ลืมลืมมันไปได้บ้างนะคะ ก็จะดีขึ้น และสุดท้ายจงเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด Be the best version of you นะคะ เพราะเขาชอบคุณในแบบที่คุณเป็นอยู่แล้ว อย่าพยายามทำตัวให้เหมือนคนอื่น ไอ้เรื่องปกปิดซ่อนเร้นของเขาอ่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ที่คุณระแวงไปว่าเป็นบุคคลที่สามนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีหลายประเด็นและหลายกรณีที่เขาอาจจะต้องอไปคิดไปเคลียร์ เพราะว่าเขาอยู่ในสภาวะแห่งการแบกรับปัญหาแบกรับภาระหนัก แล้วก็ต้องการที่จะใช้สติกับตัวเองให้มากในการที่จะเคลียร์ปัญหาตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ จบแล้วสำหรับคนที่มีคู่ เพราะฉะนั้นใน period นี้นะคะ ก็ต้องสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาและชัดเจนนะคะ แล้วทุกอย่างมันก็จะเริ่มคลี่คลายความรักดีๆก็จะกลับมาเติมเต็มกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ค่ะเรามาถึง part ของคนคบคนคุยนะคะ เรามาดูซิพลังงานความรักของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีตุล Hermit ออกมาเป็นใบแรกเลยนะคะ ตามมาด้วย Chariot Chariot และหนึ่งดาบค่ะ Queen of Wands และ Knave of Pentacles นะคะ พลังงานโชว์ออกมาว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ หยุดนิ่งอยู่กับตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณใช้ ใช้พลังความคิดความรู้ความสามารถไปกับเรื่องราวของการสะสมประสบการณ์ ความรู้เพิ่มเติมอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ในความสัมพันธ์ของคุณกับ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย มันก็ยังเป็นอะไรที่คุณยังต้องประคับประคองกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่ายังต้องประคับประคองกันต่อไปเรื่อยๆ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการอยากได้ความชัดเจนนะคะ อยากทำอะไรให้มันเป็นจริงเป็นจังนะคะ เหมือนกับว่าประคองความสัมพันธ์มาเนิ่นนานและมันก็ยังไม่มีอะไรที่แบบว่าจะชัดเจนอะไรให้มันเป็นรูปธรรมเลยนะคะ แล้วก็ใน period นี้คุณก็มักที่จะติดต่อเกี่ยวข้องกับผู้คน มากมายด้วยนะคะ มีการติดต่อกับผู้คนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่คุณก็จะใช้เหตุและผลในการที่จะตัดสินหรือในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าสำหรับกับคนรักหรือกับคนที่คุณติดต่อและเกี่ยวพันด้วยนั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะ พลังงานของคู่กรณีคุณเป็นเช่นไร ชาวราศีตุลนะคะ พลังงานคู่กรณีของคุณออกมาเป็นเช่นไร ไพ่ The Star ค่ะ เป็นไพ่ใบแรก ตามมาด้วย ห้า ดาบ สองเหรียญ The Sun และ Queen of Swords นะคะ พลังงานโชว์ออกมาว่านะคะ น่าจะมีเกณฑ์ที่เขาเนี่ย รอคอยอะไรบางอย่าง อืม รอคอยอะไรบางอย่าง ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้พูด ไม่ได้สื่อสารกับคุณอย่างตรงไปตรงมาก็ได้นะคะ การรอคอยในที่นี้ของเขานะคะ มันมีในเรื่องของเกณฑ์ในเรื่องของการเงิน ความมั่นคงทางการเงิน หรือชื่อเสียง หรือสิ่งต่างๆ ที่เขาเรียกว่าเป็นความสำเร็จนะคะ เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้น เหมือนเขากำลังรอคอยว่าเขาอยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นในเรื่องราวชีวิตของเขานะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยที่จะใส่ใจกับเรื่องของความรู้สึก เรื่องของอารมณ์ของคุณสักเท่าไหร่นะคะ ในพีเรียดนี้เขาก็ยังดูมีความรู้สึกเหมือนกับมุ่งมั่นกับการหาเงิน และมุ่งมั่นกับเรื่องของความก้าวหน้าในด้านของชื่อเสียง ในด้านของเงินทองนะคะ แล้วก็ยอมที่จะ ทำตัวเองให้เหงา อาจจะไม่ค่อยได้สื่อสารกับคุณก็ได้นะคะ คุณก็เลยเกิดความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่าคุณต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองมาสักระยะหนึ่งนะคะ ที่แบบรู้สึกเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์มันดูเหนื่อยๆ มันดูไม่ตื่นเต้น มันดูไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ค่ะ และใครคนนั้นของคุณก็ออกจะเป็นคนในแนวที่แบบ อยู่กับตัวเองมีโลกส่วนตัวนะคะ ชอบที่จะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองกับเรื่องหน้าที่การงานเขามากกว่าที่จะเอาเวลามาอยู่ใกล้ชิดคุณน่ะ พลังงานมันโชว์ออกมาว่าเขาชอบอยู่คนเดียว อืมนะคะ แล้วก็ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินแล้วก็ชื่อเสียงความสำเร็จของเขาอ่ะเรามาดูซิว่า แล้วเรื่องราวของคุณทั้งคู่มันจะเป็นอย่างไรล่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ สามเหรียญค่ะ มันก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยกันมากขึ้นนะ สี่ไม้เท้า ในเดือนประมาณกรกฎาคมนี้นะคะ มันน่าจะมีเหตุทำให้คุณจะต้องมาคุยกันมาสื่อสารกัน อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อการขอคำปรึกษาในแง่ของการงานก็ได้นะคะ อืม นะคะมีในเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารกันมากขึ้นก่อให้เกิดความมั่นคงทางจิตใจนะคะแล้วก็มีในแง่ของการร่วมมือกันทำอะไรบางอย่างนะคะเป็นลักษณะของหน้าที่การงานก็ได้หรือการติดต่อสื่อสารกับคนในแวดวงกว้างการ หรือในการติดต่อสื่อสารกับคนไกลอะไรประมาณนั้นพลังงานโชว์ออกมาในแนวทางที่ดีเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนคบคนคุยนะคะที่คุณต่างคนต่างรู้สึกกันไปคนละอย่างเนี่ยดูแล้วเนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้น่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีมีการพูดคุยการติดต่อสื่อสารและมันก็ทำให้ ความรู้สึกภายในใจเนี่ยมันรู้สึกเต็มตื้นขึ้นมาบ้างคุณอาจจะได้พูดคุยกันด้วยเรื่องของสภาวะการงานหรือจะเป็นในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆร่วมกันก็ได้เพื่อหวังผลในอนาคตหวังผลในระยะยาวเพราะฉะนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่คุณจะต้องกังวลมากนะคะเขาอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องการงานเรื่องของการเงินมากไปหน่อยนะคะแต่เดี๋ยวถ้าได้พูดคุยสื่อสารกันก็เข้าใจกันแล้วก็ลงตัวกันได้ด้วยดีเรามาดูซิว่าเขามีประโยคไหนที่อยากจะฝากมาบอกกับคุณคุณชาวราศีตุลที่เป็นคนคบคนคุยบ้างนะคะ อยากบอกว่าฉันไม่เคยลืมเรื่องของเรา Want to tell you that I never forget our stories. อย่าคิดมากเลย ลืมลืมไปเถอะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ Don't think too much snap yourself out of it นะคะ เขาก็ไม่อยากให้คุณคิดมากนั่นแหละนะ จริงๆ เรื่องราวของคุณกับเขาก็ไม่มีอะไรใน period นี้มันก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะ เขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณ เพราะว่าเขาต้องไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของเขานั่นเองนะคะ ถึงแม้เราจะทะเลาะกันบ่อย ฉันก็ยังอยากมีเธอในชีวิตอยู่ดี Even though we fight a lot I still want you in my life เขาฝากมาบอกคุณแค่นี้นะคะ โอเค จบแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย และแล้วเราก็มาถึง part ของคนโสดกันนะคะ เรามาดูซิว่าพลังงานความรักของคนโสดเป็นเช่นไรนะคะ สำหรับชาวราศีตุลที่ยังโสดอยู่ Judgment ค่ะ Seven of Wands Nine of Wands The Empress และ Three of Wands ค่ะ พลังงานคุณโชว์ออกมาว่า คุณยัง ยังคงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ ยังคงคิดถึงคนเก่าๆ คนในอดีตหรือคนที่เคยมีความรู้สึกฝังแน่นอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะเอาตัวเองเนี่ยนะคะ ไปจัดการกับเรื่องของสภาวะงาน คุณพยายามจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้ของคุณให้เก็บไว้ให้แบบลึกที่สุดนะคะ ในความคิดถึงการคิดคำนึงถึงใครคนนั้นก็พยายามเก็บซ่อนมันไว้ ซึ่งคุณ บอกกับตัวเองว่าฉันต้องผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปให้ได้ คุณอาจจะต่อสู้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยกับสภาวะทางอารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ซึ่งใครคนนั้นก็ไม่สามารถสลัดออกไปจากหัวได้นะคะ ก็ยังคงมีความรู้สึกยึดติดว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เป็นไปได้ก็อยากจะเป็นคนที่ยืนหนึ่งในใจเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ความรู้สึกคุณ ส่งออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูซิใครคนนั้นที่อยู่ในใจคุณนะคะ เขาคนนั้นเป็นเช่นไร หรือว่ามีใครใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ เขาคนนั้นที่อยู่ในใจคุณนะคะ คนโสด ที่ตอนนี้คุณ อาจจะอยู่ในสถานะโสดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คนเก่าของคุณก็ห่างหายกันไป แต่คุณก็ยังคงไม่ลืมเรื่องราวระหว่างกันนั่นเอง ดูสิเป็นเช่นไร Nine of Wands เขาก็อยู่ในสภาวะแห่งความรู้สึกอึดอัดเบื่อหน่ายรอคอยนะคะ เป็นการรอคอยแบบไร้จุดหมายนะคะ อืม เขาก็พยายามที่จะตัดใจหรือว่าตัด ปัญหาเรื่องราวความคิดต่างๆนานานะคะ ถ้าเขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กับคุณ เขาก็พยายามที่จะ ตัดใจหรือพยายามที่ตัดปัญหาในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของเขานะคะ แล้วเขาก็ไปโฟกัสกับเรื่องของ การหาเงินนะคะ ทำยังไงก็ได้เพื่อให้ตัวเองมีความ มั่งคั่ง มีความมั่นคงในด้านของการเงิน อืม พลังงานเขาโชว์ออกมาว่า ใจเขาตอนนี้มุ่งมั่นไปเรื่องของการหาเงินอย่างเดียวและการจัดการกับปัญหาและอุปสรรคกับผู้คนมากมาย เพราะฉะนั้นใครคนนั้นของคุณเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกถึงความรักสักเท่าไหร่ ไม่ได้คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ แต่เหมือนใจเขาไปโฟกัสกับเรื่องของการเงินความก้าวหน้านะคะ การที่จะต้องไปจัดการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาหาเขาณปัจจุบันนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันก็เลือนหายออกไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะ มาดูซิว่าแนวโน้มของมันในอนาคตมันจะมีโอกาส return กันไหม มันจะมีโอกาสที่จะได้ พูดคุยกันอีกครั้งไหมนะคะ สำหรับคนโสดที่ยังคงมีใครคนเก่าอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ในความคิดคำนึงค่ะ ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์แต่อยู่ในความคิดคำนึงนะคะ มันจะมีโอกาสไหม The Moon ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะคะ โอกาสค่อนข้างลิบหลี่ไปนิดนึงนะคะ เพราะขึ้นมาเป็นไพ่ The Moon เลยค่ะ แปดถ้วยค่ะ เหมือนกับ ความรู้สึกมันได้ตัดใจออกไปแล้วอะคุณ อืม มันได้ตัดใจออกไปแล้ว The Fool ค่ะ พลังงานมันเหมือน ไปจากกันแบบอิสระเสรีโบยบินไปสู่โลกของแต่ละคนแล้วอะไรประมาณนั้น ห้าดาบเห็นไหมคะ คงยากที่จะ คงยากที่จะกลับมาประสานกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครคนนั้นที่ยังฝังแน่นอยู่ในความรู้สึกของคุณนะคะ เหมือนกับเขาได้ปลดปล่อยตัวเอง ตัดใจจาก อ่า จากคุณไปแล้วนะคะ อืม ตัดใจจากคุณไป ตัดใจจาก ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็อยากที่จะแบบ มีชีวิตที่แบบเป็นอิสระ อาจารย์แพทย์มองว่าเขาก็น่าที่จะไปมีชีวิตที่เป็นอิสระแล้วนะคะ มันก็เป็นแค่ความทรงจำครั้งหนึ่งที่คุณเคย นึกถึงนั่นเองนะคะ อืม อ่ะ เรามาดูซิ ไพ่ Wording Mind จะมาบอกอะไรกับคุณคุณนะคะ ไพ่ Wording Mind ดูซิว่าเขามีอะไรจะมาบอกคุณกันบ้าง ถ้าเขาบอกมาเป็นประโยคได้ เป็นคำพูดได้นะคะ ใครคนนั้นของคุณอยากจะพูดอะไรกับคุณนะคะ บางครั้งเราก็มีชีวิตอยู่ได้ด้วยการลืม Sometimes we live by forgetting. บางครั้งการกอดแบบเงียบๆก็เป็นอย่างเดียวที่จะบอกความรู้สึกได้ Sometimes a silent hug is the only thing to say. ขออีกสักหนึ่งประโยคนะคะ ไม่ต้องห่วง ฉันเป็นกำลังใจให้เธอนะ อืม มันก็อาจจะเป็นคำพูดแบบเพื่อนคุยกันนะคะ เขาน่าจะ ลืมเรื่องราวระหว่างคุณไปแล้ว นะคะ อาจจะกลายเป็น เพื่อนที่หวังดีแล้วก็ปรารถนาดีต่อกัน แต่ มันเป็นอะไรที่คุณยังคงไม่ลืมต่างหากนะคะ คนที่ไม่ลืมมันก็เลยจะเป็นอะไรที่ยังดูแล้วยังรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าคนที่ลืมกันไปแล้วนั่นเองนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้สำหรับคนโสดนะคะ ในพีเรียดนี้ไม่มีคนใหม่เข้ามา มีแต่คนเก่าที่ยังค้างค้างคาคาอยู่ในหัวใจ ที่มันไม่สามารถสลัดออกไปจากความคิดคำนึงได้ ก็ขอให้วันหนึ่งคุณจะสลัด คนแห่งความรู้สึกคนนั้นออกไปได้ และมีชีวิตใหม่ที่เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาได้อย่างเต็มหัวใจนะคะ สำหรับวันนี้จันแพทต้องลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย